มาเตรียมคอร์สนะคะ จับมือทำนายหน้ามือใหม่ สร้างรายได้ง่ายๆ เสริมง่ายๆนะคะแม้เริ่มจากศูนย์พิมพ์ก็เลยลองไป search ดูข้อมูล 2024 ถึง 2025 เนี่ยข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ Forbes นะคะ Business Insider Upwork นะคะ ที่เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้วก็ได้รวบรวมไว้นะคะว่ามี 10 อาชีพอิสระที่สร้างรายได้สูงสุดในปัจจุบัน เพื่อนๆอยากรู้ไหมมีอาชีพอะไร 1. นะคะ นักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเมอร์ 2. ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัลค่ะ 3. นักเขียนและนักสร้างคอนเทนต์ 4. นักออกแบบกราฟิกและวิดีโอ 5. ที่ปรึกษาทางธุรกิจและการเงิน 6. ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย 7. ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการโครงการ 8. ช่างภาพและวิดีโอ ระดับมืออาชีพ 9. นักแปลภาษาเฉพาะทาง 10. คืออาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ